เกิดเป็นคนเฮานี่ก็นับว่าบุญหลาย สุขสำบายกว่าสัตว์กันอื่นใดในโลก สัตว์ทั้งบกในน้ำบินบนทั้งอากาศความฉลาดมีหน่อยบ่เคิงเที่ยวมนุษย์เฮา บุญเฮาหลาย จังได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือคน แม้นสิจนหรือทุกข์ ก็ยังมีเสื้อผ้า ยามมาลมตีตองฝนตกค่ำก็หนาวสั่น เงินซานบ่มีสิจน ส่งในน้อยกะบ่มี อ่าตอนนี้เอาพอขอบคุณค่ะ
วันนี้ ผมที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็วิถีเดียวไงครับเดินทางมาที่บ้านแม่วานนะครับพี่น้องครับหลังจากได้ยินข่าวว่าแม่วานฝันดี เราแม่วานครับวันนี้จะมาตาม รัฐบาลไทยแล้วก็ ลาวพัฒนาพร้อมกันครับพี่น้องครับหลังจากวานมา แม่วานนี่ไปจุดธูปขอต้นไทรต้นโพอยู่เนาะ
ไปอยู่เมื่อวาน
อ่าครับสวัสดีครับแม่วานครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ที่อะไรที่เขานำปานะเพราะว่าแต่เสาแต่เสี้ยว
เขา <laughs> วันที่กิน
แล้วที่เขาย่อ
ลุกขึ้นยังกวาดเงินมันเต็มบ้านนะเรียกกวาดกล้อง
ว้า กวด
โอเค
กวดเงินกวดต้องกวดเขาบาทไม่ใหญ่จะกวดออกก็ได้
กวาด กวาดเข้าบ้าน กวาดพูดไว้พูดเต็มอยู่
อืม
มันหลายพูด
อันนี้ที่เขาจะออกกำลังกายกันเนาะ
จ้า
อย่างนี้แหละครับเขาคุณแม่
มันกันหูเลยจำคนไหน
ว่าโทษ ปกติที่เขาจักโมง
เอ้ยบางทีก็หาโมงหมดเด้อกันจับปุ่นจับปีนี่
โอ้ กินเขา หาโมงเช้า
ยายกินข้าวมื้อนึงเนี่ยบางทีเป็นข้าวเช้า เป็นเที่ยง
เขาเที่ยงอืมก็เที่ยงที่เขาแรง
แลงก็เทื่อนึงก็นอนเลย
อ๋อ คิดหลายว่าอะไรมันสิพัดหลาย
นั่นนะ <laughs> มันมันมันแล้วแต่มื้อแหมคันอาหารแซ่บก็กินแซ่บอยู่แต่อาหารบ่แซ่บก็ทำใจส่ำนึงก็อยู่ไป
อ๋อ ครับผม
นั่นละเฒ่าแก่แล้วนับมื้อละ <laughs> เอ้ามื้อแต่นั่งไกลฟังนั่งไกลหวย
เป็นเรื่องปกติสัจธรรมเนาะคุณแม่เนาะ
จักมื้อใดมันสิง่อยละแง่งลง <laughs> ก็บ่
คุณยายบอก อยู่เป็นร้อยสองร้อยปีเป็น ที่พึ่งของลูกหลานต่อไปให้โชคให้ลาภ
อืม
พี่น้อง
วางซั่นล่ะก็อยากอยู่นำลูกนำเต้าอยู่ดนๆนั่นล่ะ
ต่อไปเนาะคุณแม่เนาะ ว่ามาว่าได้คุณแม่นี่ร่าเริงแจ่มใสตลอดเวลาเลย
<laughs>
บ่ฮู้จักเขาเนาะ
เออบ่ฮู้จักเฒ่าจั่งใด
มีแต่สาวไปหน้าได้นี่
อืม ว่าสิว่า พี่ยังไม่แก่หรอกน้องรับรองว่ายังหนุ่มอีกนาน ถึงฟันจะหักถึงหนังจะเหี่ยวมันก็ไม่เกี่ยวก็เพราะเป็นเรื่องของมัน
พี่น้องเอ้ย สุดยอด
มันเนาะมันเฮ็ดจะได้ก็เรื่องของมันเนาะแล้วแต่มันสิหักมันสิเหี่ยวอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปนะ โอ้ยสุดยอดนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับในบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ
อืม
จะความ
ก็เห็นว่าเว้าน้ำลูกน้ำหลานอย่าสิไปซีเรียสมันอืม
อืม
เฮาก็คิด สบายสบายไป แต่ละมื้อแต่ละวันวันนี้ทำดีให้ดีที่สุดว่า
สบายใจสบาย
มื้ออื่นก็จักสิมีอิหยังเกิดขึ้นก็บ่ฮู้
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันนี่ให้เฮ็ดดี
อืม
มื้อนี้ก็คือปัจจุบันเนาะมื้ออื่นก็เป็นอันอันข้างหน้าอนาคตไปอีก
ครับ ครับ
วันนี้ทำให้ดีที่สุดว่ะ
แนวคิดของแม่ว่านก็ดีมากๆเลยครับพี่น้องครับ
อย่าไปซีเรียสในชีวิต กันเครียดหลายแล้วมันโรคภัยมันเบียดเบียน
อืมบ่ต้องเครียดเนาะคุณแม่เนาะ
บ่ต้องเครียดสบายสบายอีหยังสิเกิดก็ยิ้มไว้
ยิ้มให้อย่างเดียวรวยรวย
ยิ้มไว้ไม่ทุกข์สนุกดี
รวยรวยว่าคุณแม่
รวยอย่างเดียว
เออ
รวยรวย
เรื่อยๆอย่างเดียว
แม่วานบอกว่ารวยรวยอย่างเดียว
อืมอย่าไปซีเรียสนะในชีวิต
เขาเขาเขาซื้อ
อืม
อ่า แต่ว่า ยายไปจุดธูปหมู่บ้านแม่นบ่ยาย
จ้ะ
ลองเอาเหตุการณ์
พอเชียงคานมันมันเนาะ
ครับ
ก็พาไปจุด ก็ได้
ทำพิธีอยู่ไสคุณแม่
อยู่พูนละต้นขนวนใส่ขนวนเงินนะผู้
มันใส่ต้นต้นโพเงินล้านน่ะเนาะ
ผู้ต้นใส่เงินใส่ทองอยู่หั่นละ
ครับครับผม
เพื่อก็ได้ แปดศูนย์ห้า
โอ้ไปจุดธูปไปแปดศูนย์ห้า
จ้า
ครับ
ได้แปดศูนย์ห้า แต่ว่าเลข ธรรมดามันจะอยู่ทางไอ้ไข่เนาะ
เออ
อยู่ทางหลัง
เอาอยู่หลังไข่บ่
อยู่หลังไอ้ไข่
หลังธูป
หลังถูก
อ๋อ
อืม
พอแต่เห็นเรียบร้อยแล้วก็เอาแต่ที่แรกก็ว่าถูกบ่มีเลข
เด็กไม่เลย
<laughs> ถูกบ่มีเลข
อ๋อ
วันนี้บางที่ ว่าจะได้จะว่าจังซั่นเนาะนะเพิ่นก็จอบไปเบิ่งข้างหลังนะ
โอ้
เจ้าโอ้ยมีมี
เป็นเรื่องแปลกเนาะคุณแม่เนาะ
ทาง ทางบ่าวเชียงคานเลยว่าโอ้ยหลวงปู่เพิ่นมา พูดให้ทางหลังคุณนะ
มา ข้างหลัง อืม
พอแต่เห็นถูกเรียบร้อยแล้วผ่ากลางเลย
ผู้ภาคกลางอีก
ผ่าผ่าแวงเลขโลก
โอ้โหพี่น้อง
ผ่าจีก ผ่ายังงามเลยละมันบ่ได้แตก แบบ
มันสิพาตรงกลางเลย
เดี๋ยวผ่าผ่ากลางออกทางนี้ก็อยู่เลขทางนั้นก็บ่มีผ่าออกยังงามเลย
อืม โอ้ได้แปดศูนย์ห้า
จ้ะ
อืม ยายไปไปจุดขอ
ขอ
หมู่บ้านเนาะ
ตอนแรก
ตอนแรก
เมื่อวานค่ำ
ครับ ยายมีความรู้สึกจังได๋ฝากในบ่เฮ็ดจังได ที่จุดไปแล้ว
มันมันบ่เคยเห็นเนาะธูปอยู่ทางหลัง
อืม
ธรรมดามันสิมีเลขอยู่ทางไอ้
อืม
ก็ถือว่า
ไข่
ใน
เป็น
ทางหน้า
ข้างหน้า
เป็นเรื่องแปลกอยู่เนาะยายเนาะ
จ้ะ มันก็ มีทางหลังแต่ที่แรกก็ว่าอันนั้นยายสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเก้าจบ
โอ้ โอ้เข้าจบมาพี่น้อง
บัดนี้ยายก็ว่ามันบ่มีมีมันบ่มีเลขบาดสิงคันก็ว่ายาย สวดให้จบเดี๋ยวจุดใหม่ <laughs> บัดนี้บาทีเพิ่นก็จอบจอบเลยไปส่องเบิ่งข้างข้างหลัง
<laughs> โอ
อื้ ม
มันก็ว่าโอ้ยนี่เพิ่นว่า
นี่
<laughs> นี่เลย เพิ่นก็เห็น ทางบ่าวเตียงข้านว่าโอ้ยหลวงพ่อเพิ่นปู่เพิ่นมาเขียนให้ข้างหลังนู่นนะ <laughs> มันจะทั้งมีมีข้างหน้านี่มันอยู่ข้างหลัง
อืมปกติมันจะมีข้างหน้าเนาะ ครับ
พอพูดได้เห็นเรียบร้อยแล้ว มันก็ผ่ากลางออก
โอ้โห
ถูก
เห็นแล้วถูกพากลาง
หายเห็นแล้ว
คือในลักษณะจังซี่ตามที่คุณแม่มีประสบการณ์มานี่
มันบ่เคยเห็นไหม
อืม
พอแต่จุดธูปมาบ่เคยเห็นว่าเลขอยู่ทางหลังแล้วก็สิแตกจังซี่
ไม่แตก อยู่ข้างหลังเนาะ
แบบมันแตกแบ่งเลขออกเลยนะ
อืม
ทั้งนี้ก็ออกเป็นแบ่งเลขแปดศูนย์แปดข้างนั้นก็บ่มี
อืมแล้วคุณแม่
พากะ
คิดจังไดถ้ามันเกิดเหตุการณ์จังซี่ขึ้นมา
<laughs> ก็คือว่ามันให้สามโตบ่ยายก็ว่าเนาะ
แล้วคุณแม่มักเลขไหน
ให้สามโตตรงๆฮะ
คุณแม่ชอบเลขไหนครับ สองโตเลย
จักสิสิว่าจังใดเนาะ แต่ว่ามันงามมันก็ชอบอยู่แล้วนี่
เห็นเป็นเลขแปดศูนย์แปดห้าศูนย์ห้า
แล้วก็จุดธูปบ่เคยเห็นเลขอยู่ข้างหลัง
เนาะแปลกถือว่าแปลกเนาะคุณแม่เนาะ
เออบ่เคยเห็น
คุณแม่จุดมาเป็นร้อยธูป
รอยธูปบ่เคยเห็น
บ่ก็เห็นว่าธูปอยู่ข้างหลังเนาะ
บ่เคยเห็น จ้ะ การออกสองตัวจังซั่นบ่ นั่นนะ
แม่น
แต่ยายฝันนั่น ว่าเขาออกกัน
โอ้นี่กลับมาความฝันกับพี่น้องครับ
เขาออกกันเพิ่นว่า จักเพิ่นว่าเฮาเพิ่นบ่ได้บอกว่าเลขเนาะเพิ่นว่าหยังเนาะเพิ่นว่าว่าเก้าเก้า เก้าเก้า
อืมบ่ได้บอกเกี่ยวกับเลขกับเบอร์แต่ว่าบอกว่าเก่าๆโอ้
เออ เอ้ยบ้าเลขบ่
ตอนนี้หลังจากคุณแม่ไปจุดธูป มาฝันบอกครับฝันก่อน
บ่ฝันฝันขึ้นขึ้นวันละฝันแล้วจังได๋เพิ่นพาไปจุดธูป
อืมฝัน
อ๋อฝันก่อน
อ๋อฝันก่อน
ก่อนอืมครับ
แต่เมื่อคืนบ่ฝัน
ผมขึ้นมาฝันเนาะ
นอนมิด
นอนหลับฝันนี้จะได้วันเลขอยู่แล้ว
ม่วน
อยู่แล้ว
นอนนอนจริงๆเลยก็ใช่ว่าขยับขยื่นได้เนาะ
อืม
แสดงว่าอยู่แล้วล่ะ
แต่การว่าไปไทยนะยายก็ยังคิดอยู่สี่เก้าอยู่เด้อ
อืม
อืมฝันรอบที่แล้วว่าสี่เก้าของไทย
รอบที่แล้วเพราะว่า
อืม
เขา คือรถปิกอัพพวกนู้นน่ะนะ
อืม
คนหมักขนุนเต็มรถมาจอดไว้วันนี้ยายก็ยังมั่นใจอยู่ว่าสี่เก้าที่อยู่
โอ้ยังมั่นใจสี่เก้าอยู่
รั
ตอนนั้น
ฐบาลไทยอยู่
อืมสี่เก้าครับ
<laughs> อ่ะ
คือ
ก็เอาไปแล้ววันเนาะ สี่เก้า
เราอีกรอบอะไรครับคุณแม่ ฝัน
แต่เพิ่น
ว่า
ได้ไปซื้อหวยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อหวยสี่อันสี่เก้าก็จักได้หวยมาแต่ใจว่าเลขสามตัวนี่หาสี่เก้า
อื
อืมยังอยู่เหมือนเดิม
อืม
มยังอยู่เหมือนเดิมของรัฐบาลไทย
เออยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> บัดนี้ฝันจังสี่แล้วขึ้นหลัง คนก็คน มาขนุนมักหมี่นะ
ครับ
อืม
เต็มคันรถเพราะว่าจะเอามาให้ยายหังมาจอดบ้านเลขที่สี่เก้า
อื
อื
ยาย
ม
ม
ก็ยังมั่นใจ
ยังมั่นใจยืนยันคือเก่า
มักขนุนอยู่
ยังมักขนุนอยู่เนาะ
<laughs> มักขนุน
รัฐบาลไทย
จ้า
ครับ
ยายก็คือ
รัฐบาลไทยตัวไหน
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้าสี่เออจ้าจ้าห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้าไม่ใหญ่ ห้าสี่เก้า
คันว่าไปไทยได้นี่
ครับ
อืมถ้าไปทั้งสองเลยใหญ่
นะ
แค่สองนะ
คือลายแต่แต่บัดนี้
อ่า
เขาตัดให้เขาซื้อ
<laughs>
ๆอืม
ไทย อ่า ตัวนี้นะมันแปลกนะวะ
อืม
ที่เพิ่นไปขอเหล่าได้ตั้งบ้านที่เพิ่นก็ว่าเอาไปไทยนำมันละ
อืม
เราก็ตัดให้เขาเลย อ่าเข้า สี่เข้าแล้วก็
หลายเลยคือเก่า สิไป
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้
ไปหาทางอื่นยังมีบ่ล่ะจังซี่
โมมีดอกโมมีดอก
นี่
ยังยัง
เดี๋ยวให้
ยังบ่มี
แต่ยายก็ยังมา
คุณแม่
คิด นำแต่ว่าเลขมันบ่อยู่ทางไหนใครนะมันอยู่ทางหลัง
อืมมันอยู่ทางหลังเนาะ
อ่า
คุณแม่ใช้ดู
ว่าแล้วมันก็มาแตก มันสิเล่าแท้บ่
ครับดีครับ
มันไปเล่าเด้อ
ไปแล้วเด้อ
<laughs> บ่าวที่อันบ่าวเสียคัน เพิ่นส่งค่ารถเพิ่นนะให้ฮอดเมืองลาว
อืม
เออไม่ว่าว่า
ก็ได้บอกเพิ่นอยู่ว่าไหนส่งค่ารถไว้เด้อนี่ไปฮอดเมืองลาว
เดี๋ยวนี้เราเนาะ
<laughs> ให้ไปฮอด
เดี๋ยวให้คุณแม่สรุป
เวียงจันทน์
ให้เอฟซีฟังอีก
บ่อนเขาออกหวย
อยากให้แม่แม่ว่านสรุปตัวเลขให้ครับ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่ง
อย่างใด
เอาละตั้งแต่เลขถูก
เลขถูก
เลขถูกย้ายเด้อนี่เมื่อวานขอเล่า
อืม
ได้แปดศูนย์ห้าจ้า
ครับ
มานี่ เอฟซี
ตัด
ประกาศตัดออกไปให้
เออ ตัดออกให้เรียบร้อยเลย
จ้า มันนี้ความฝันของยายหาที่เก้าก็ตัดให้เรียบร้อยแล้ว
อะไรเรียบร้อยเลย
มันนี้มาฝันได้ยินคนเขาบอกกันว่าเก้าเก้า
อ๋อ
อืม
แต่เขาก็บ่ได้บอกหวยดอกแต่เขาบอกกันว่าเก้าเก้า
ตัวเลขในในกระดาษนี่คุณแม่มักตัวใดเป็นพิเศษครับเอาว่าเป็นมักส่วนตัวนะ
ตัวโต
มักส่วนตัวนะครับคุณแม่
เราว่าไปเล่า
ถ้าไปเล่าคุณแม่มักตรงไหนครับ
ไปเล่า ยังนี่มันมันมันแปลกประหลาดไหมยังสนใจอยู่นี่
อื มยังสนใจ
มักก็ได้ลองเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มีวงกลมให้
นี่ละมักนี่ละมันมันบัวอยู่ทางหน้านะก่อนพอแต่จุดถูกมามันบ่เคยเห็น
มอง สองตัวนะคุณแม่มักมักก็ได้สองตัว
แปดศูนย์
แปดศูนย์
เอาไปมักเป็นตัวแน่นอนเดี๋ยวผมวงกลมให้เลยเดี๋ยว
จ้ะ
ให้แม่วงกลมให้เลยให้แม่วงกลมดีกว่าเออแม่เขียน
เอ้ย
วงกลมให้เลย
อ่าวงกำก็ได้ละ
อืมพี่น้องครับ
คือ
ต่อตัวนี้นี่
อ่ะ
แม่วานวงกลมให้เลยครับพี่น้องครับ
มักตัวนี้ละยาย
ศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะเดี๋ยวขึ้นโชว์อีกรอบนึงนะครับพี่น้องครับตัวเลขแม่วานนะครับพี่น้องครับตามเล่าขามโค้งนะครับพี่น้องครับวันนี้ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้องแม่วานจุดธูปได้แปดศูนย์ห้าครับพี่น้องครับแล้วสตาร์ทออกมาได้แปดห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์ห้าแปดถ้าคุณแม่วานชอบเป็นพิเศษชอบส่วนตัวแปดศูนย์ครับพี่น้องครับ
อ่า แปดศูนย์ห้า จบแปดศูนย์จ้า
ชอบแปดศูนย์เนาะ
มา
เอายังเลยเนาะ
ใหญ่มักมันจะมันเหล็กมันอยู่ข้างหลังเลยละหลังไอ้ไข่ไง
เอาแน่เลย
ว่าแล้วมันพากลางเนาะ
มันจะออกล่างบ่ใหญ่
นี่กูบูเนาะเป็นหูยังกันเลยเออ
ขายน้ำพิเศษเลย
เอออันเป็นแนวทางเนาะ
แต่ก็ครับเป็นแนวทางเด้อ
อันมักกะ
เอฟ ซี เนาะ
ตื้อกับโบมักกะพาน
ครับ
เนี่ย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อเอฟ
จ้า
ซี ทั้งหลายครับพี่น้องครับ
อืมอืม
เขาก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดพี่ว่านก็บ่ฮู้ดอกแต่เขาก็เป็นแนวทางจากปัจจัยภาพไว้ดีที่สุดแล้วก็ได้เนาะ
บ่ฮู้ บ่ฮู้ หลายกูเลยนี่แต่เดี๋ยวเออเลขจะได้หลายกัดแก
มันเป็นเลขตัวเดียวกันครับตัดออกมา
โอ้ยอย่าตัวลูกตัวเต่าเด้อให้ตัวกับตัวถึงอย่าให้ตัวเสียเงิน
ไม่ถือเนาะตัวแม่ว่านก็ทั้งไทยทั้งลาว
ทั้งไทยทั้งลาว
พร้อมกันมื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะวินาทีโค้งสุดท้ายของแม่วาน
แค่แม่นมืออื่นบ่มือออก
แม่นครับแม่น
ไทย
วันเสาร์ครับ
ไทย
เจ้า
แต่เขาจะเอาทุนจากลาวก่อนต้องที่ไทย
ให้มันเด้อให้เดี๋ยวทำตัวตรงๆนะ
ครับ
อีกละ
แล้วสุดท้ายคือที่ขาดบ่ได้ก็ขอแหน่จักน้อย
เอาตัวใด
ให้พร เอฟ ซีนะแม่
อืมบ่ คอนลำจักน้อยๆจักนาทีสองนาทีนะที่ขาดบ่ได้เอฟ
<laughs> เอ๊ะสิว่าแบบใด
ซีเลย เอามาหาแม่วานแล้วคอนลำนี่ขาดบ่ได้เลย
อืม
อืม
แล้วก็กะ
อะไรจักหน่อย
เกิดเป็นคนเฮานี่ก็นับว่าบุญหลาย สุขสำบายกว่าสัตว์กันอื่นใดในโลก สัตว์ทั้งบกนี่น้ำบินบนทั้งอากาศความฉลาดมีหน่อยบ่เคิงเที่ยวมนุษย์เฮา บุญเฮาหลาย จังได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือคน แม้นสิจนหรือทุกข์ก็ยังมีเสื้อผ้า ยามมาลมตีตองฝนตกค่ำก็หนาวสั่น เงินซานบ่มีสิจน ส่งในน้อยกะบ่มี อ่าตอนนี้เอาพอขอบคุณค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยหมายถึงว่าถ้าออกแปดศูนย์ห้า
อันน้อยๆ อืมโอ้กันออกแปดศูนย์หาใหญ่กับ
เออ
เพื่อ
สุดยอดแน่ว่านะครับพี่น้องครับ
โอ้ย
แล้วก็หาซีเก่าเลยคุณแม่
หาที่เก้ากับ
เออสามตัวตรงๆครับพี่น้องครับ
เพื่อ เออ
ที่นี่วิถีชาวบ้านก็ขอขอบคุณคุณแม่วานเนาะและวิธีเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ
เออ อันนั้นพวกสัตว์มันบ่มีเสือมีผาคือเฮาเนาะ เฮาก็เกิดเป็นคนเนาะบุญหลายแท้ใด
บุญหลายเนาะตัวบุญหลายเนาะ
สัตว์มันก็ ยามฝนตกเหาะก็ไปหาต้น นั่นต้นนี่
อืม ครับ
เสือป่าก็บ่มีใจ ทำความดีไปละ
เออเนาะทำดีก็ได้ดีนะคุณแม่เนาะ
อืม อืม คนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้
อืม
เวลาตกทุกข์ได้ยากมากก็สิมีเศรษฐีใจบุญช่วยเหลื้ออุปถัมภ์ค้ำชู
โอ ที่มาเขามาอุปถัมภ์เนาะ
ที่มาข่าวมาซอย
โอ้นี่ครับเป็นความคิดแนวคิดดีๆ
เออ เอาละ ความดีไม่มีขายอยากได้
ของ อืม
ให้เฮ็ดเอา
นี่ครับ ผม
มันบ่มีขายได้เนาะ ความดี
นะครับเป็นความรักความเมตตาความสงสาร
จ้ะ
สไตล์ของแม่วานนะครับพี่น้องครับ
จ้า
ความห่วงใยเนาะจาก แม่วาน
ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็ยิ้มไว้ไม่ทุกข์สนุกดีว่ะอย่าไปซีเรีย้สนะ
โอ โอ
ยิ้มไว้ในชีวิตสู้
้
สู้
สู้แล้วก็รวยรวย
รวยรวย กันอันนั้น คันมันสิได้ก็ ผลพลอยได้ว่าซั่น
อืมพอได้
คันมันได้เออผลพลอยได้
อืมผลพลอยได้ ครับ ครับ
อย่าไปซีเรียสมันบ่ถือกะทางมันถือกะทางมัน
เป็นเรื่องปกติเนาะ
เออเป็นเรื่องปกติ
ครับผมว่ามันหลงอะไรดอกพ่อแม่เนาะ
นะ เออการหูโตมันจังซั่นนะโอ้ยยายบ่ได้ล่ำหลายตัวเด้อเอาตัวเดียวแหละ
ลำก็เดียวเลย
เออล่ำตัวเดียวแหละ อืม
ครับคุณแม่ว่ามาบัดได้กับ
อืม
ที่จะสนุกสนานในทยานะครับพี่น้องครับ
อืม
เป็นที่เจ้าบ้านรับพิธีเรียบร้อยก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่วานนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทาง
เอ็ เอาวันนี้เฮ็ดงานบ่มี
นี่อยู่ครับ
บ่ได้ทันงานบ่ล่ะเวลา
มัน
ครับขอบคุณแม่วานครับ
เออขอบคุณค่ะให้มันมันให้ อีหยังล่ะ
มีเรียบง่าย
วิธีเรียบง่าย
วิธีเรียบง่ายวิธีชาวบ้าน
ครับ
ให้มันมันเฮงเฮงให้รวยรวยรวยเด้อล่ะเอ้ยมีแต่รวยกับรวย
ด้วย
เงินเหลือเก็บเหลือใส่เต็มธนาคารเต็มกระเป๋าพร้อม
อาญานะคุณแม่เนาะ
อืออะเนี่ย อือจกไปมาได้มีแต่เงิน <laughs> ให้ได้หมื่นล้านแสนล้านพุ่นละสาธุ
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
ห้าสี่เก้า
ห้าสี่เก้า
เออสวัสดีครับ
ก็คือ